คอนเซปต์โดรนส่งของไม่ผ่านบททดสอบสุดหิน ไอเดียเจ๋งแต่ไม่ได้แปลว่าจะใช้ได้จริง ล่าสุดแนวคิดการใช้โดรนส่งสินค้าของ Amazon อาจจะต้องพับเก็บ เพราะหลังจากทดลองใช้งานจริงแล้วกลับไม่เป็นอย่างที่คิด โดรนส่งของต้องเจอกับอุปสรรคมากมายในภารกิจส่งของออกจากพื้นที่ ทั้งความเสี่ยงด้านความปลอดภัย เพราะมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นไม่ต่ำกว่า 5 ครั้ง ทั้งใบพัดหาย มอเตอร์ดับ และการบินที่ไม่เสถียร จำเป็นต้องลงจอดฉุกเฉิน และเหตุการณ์ที่สร้างจุดจบครั้งใหญ่ คือโดรนพลิกคว่ำตกลงมาจากความสูง 160 ฟุต จนทำให้เกิดไฟป่าอย่างรุนแรง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้โปรเจกต์สุดทึ่งของ Amazon ที่ตั้งใจจะเปิดตัวบริการส่งสินค้าด้วยโดรนภายใน 30 นาที ตั้งแต่ปี 2013 ก็ยังไม่มีโดรนส่งพัสดุของ Amazon ถึงหน้าบ้านใครเลย แต่ใช่ว่า Amazon จะยอมแพ้ เพราะล่าสุดบริษัทได้เปิดตัวโดรนขนส่งสินค้าตัวใหม่ ที่พัฒนาให้มีความสามารถในการบินแนวตั้ง และเตรียมเปิดใช้งานจริง แต่ก็ดูเหมือนจะประสบปัญหาไม่ต่างกัน โปรเจกต์นี้ยังคงต้องลุ้นกันต่อไป ว่าจะสำเร็จอย่างที่ Amazon คาดหวังไว้หรือไม่